ขั้นตอนต่อไปเรามาทอดไข่กันค่ะ ถ้าน้ำมันน้อยเราก็ ก็ต้อง คนไปเรื่อยๆค่ะ จนไข่จะเหลืองสวยนะคะ ก็มีลูกที่สวยบ้าง ทำเผื่อไปกินพรุ่งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มาทำซอสนะคะ จะเป็น น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะขาม คนๆๆให้มะขามกับน้ำตาลละลายก่อนนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ส่วนหอมเจียวก็เจียวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจียวไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้โรยหน้า ตอนสุดท้ายค่ะ ก่อนที่เราจะกินนะคะ